แค่ได้ลองนึกภาพการไปแคมป์ที่มีแต่ผู้หญิงล้วนๆ ภาพที่ลอยมาในหัวก็คือ การได้เมาท์มอยกันแบบไม่หยุดในแบบผู้หญิงถึงผู้หญิงค่ะ คลิปนี้มันจะเป็นทริปที่รู้ใจกันสุดๆ ในแบบฉบับของสาวๆยูทูบเบอร์ที่มารวมตัวกันแบบนัดหมายกันไว้แล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ผมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ติดตามพวกเราทั้งหมดเลยนะคะ ไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ
เอาจริงมากันหนุ่มๆนี้ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะอาหารน่ะ
ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะอาหารไม่ได้เยอะขนาดนี้นะอาหารนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขอบเต็นท์นะคะ วันนี้ขออนุญาตเปิดคลิปกันตั้งแต่ต้นคลิปเลย วันนี้ผมอยู่หลังพวงมาลัยอีกแล้วนะคะ แน่นอนว่าวันนี้ก็จะมีคอนเทนต์พิเศษพิเศษอีกแล้ว ตอนนี้ผมออกเดินทางมาอยู่ที่เส้นพระรามที่2แล้วค่ะ ก็จะไปจังหวัดเพชรบุรีกันค่ะ เมื่อสักครู่ก็ผมแวะไปเติมของที่แคมป์วันสาขาน้องแขมมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปรับน้องแนนนะคะ แล้วก็ ไปลานเลย รับรองว่าเป็นลานใหม่ด้วยรอบนี้ ยังไม่หมดแค่นี้ ก็จะมีน้องแพรวีย่าพาเที่ยวนะคะ ซึ่งไปรออยู่ที่เพชรบุรีแล้วเรียบร้อย แล้วก็มีแมน นะคะ จากช่อง ItsmeMaan นะคะ ซึ่งแมนเคยไปออกทริปกับเราในตอนที่ไปบาบาแคมป์นะคะ ที่ไปเจอพี่แม็กมินิเยลโลแวนที่พี่ตั๊กแคมไลสตอรี่พาไปนะคะ ที่บาบาแคมป์ที่โคราชนะใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ฝากไปดูด้วยนะคะ วันนี้เราไปกันที่ลานกางเต็นท์ใหม่ ชื่อว่าใจใสไร่ริมน้ำ ก็เดี๋ยวไปรับแนนแล้วก็เจอกัน ที่ลานกางเต็นท์เลยนะคะเพื่อนๆ ครั้งแรกเลยปะเนี่ย
ใช่ครั้งแรกเลย
มาปล้นนะคะมาปล้นไปละ
นอนนอนร้องไห้แน่คืนนี้
ไป อิ่มแล้ว รับน้องแนนแล้ว <laughs> ได้เวลาเดินทางจริงๆแล้วตอนนี้เวลาประมาณ <laughs> บ่ายโมงครึ่งก็น่าจะถึงประมาณบ่ายสามเนาะ
โอเคแดดร่ม
กำลังง่วงเลย <laughs> อิ่มมาก
นอน
วันนี้เราแวะที่ร้านก๋วยจั๊บยวนปออุบลนะคะ อร่อยมาก เยี่ยม อยากให้ลองมากันนะงั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อก่อนนะคะเพื่อนๆ
ไปเลย ไว้ตรงกล่องกัน
เนี่ยขับรถตากแดด ขับรถตากแดดมาตั้งหลายชั่วโมง
มี
แดดมาพอดี ดีจังเลย
ไม่มีนะเขาลืมใส่มาให้เหรอ โอ้
จริงอ่ะ
คอนเทนต์อีกแล้ว มันจะเหี่ยวไง ปกติหนูเก็บไว้ในม้วนมันใช่ไหม เขาคลี่ม้วนออกมามันก็ไม่มี เออเอ้ยเจอแล้วอ่ะ เจอแล้ว
ล่วงอยู่นี่
เจอแล้ว
นี่ร้อย
ของเครื่องสูบน้ำเหรอ ไม่ตอบแล้วเหนื่อย
อะไรนะ
บอกว่าไม่ตอบแล้วเหนื่อย
เรื่องจริง ผูกเชือกไม่เป็นก็เลยไม่ได้นอน
ไม่ลง
ลงไหม
มันก็ลงแหละ แต่มันก็ดูไม่แน่นอ่ะ ตอกแล้ว ใช่อะยังไม่กางเต็นท์เลยอะ
ยืนหรือนั่ง
อ่ะแนนแล้วแนนลองคิดว่าแนนจะเข้าตรงไหน
เดี๋ยวแนนไปเข้าตรง
อยู่ไม่ได้นานนะท่านี้
นี้
เมื่อย บังป่ะเราบังป่ะ
ไม่บังไม่บัง
นี่เหรอมันดูแบบนั่นป่ะ
ไม่ขอ
ลองดูก่อน
ถอด
แค่ดูแปลกๆป่ะตรงนั้นอะไม่
ฮะ ทำไมอะ
แค่ดูแปลก
ทำไมอะ อ๋อทำไมทุกคนนั่งหมดเลยใช่ปะ
ๆได้แพ้ยืน
นี่ไงแนนยืนแล้ว หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเย้ กว่าจะลงมากันหมด
ให้กำลังใจอยู่ข้างบน
พี่บอมอยู่ไหน
นี่คือ 360 องศานะคะ
เจอแล้ว โอ้ยปิว
ไม่กล้าเอาอันนี้จุ่ม เย็น
จริงๆที่นี่ควรต้องใส่ชูชีพนะ ที่นี่ก็
ใช่
อ่าใช
มี
่
เพราะว่ามันไหล
ชูชีพฟรีแต่เราไม่ได้เอาปะไม่ได้เอามา
ใช่เนี่ย
แล้วมันไหลแรงด้วยนะ
จริงๆเขาก็วางอยู่รอบๆอยู่นะ
เออ
เออ เด็กๆอ่ะควรใส่
แล้วมันไหลแรงเลยนะตอนเนี้ย
ผู้ใหญ่ด้วย
ไหลแรง
ใช
ผู้ใหญ่ยังโดน่
อุ้ย
พี่แมนไม่จุ่มหน่อยเหรอพี่แมน
หนูต้านไม่อยู่นะเนี่ย
เออ
ฮะ
ไม่จุ่มหน่อยเหรอ
ไม่จุ่ม
เองต้องใส่ชูชีพแล้วก็แบบ
สักนิดนึงอะ
ไม่จุ่ม
ลอยๆไปกับน้ำเนี่ย
อยากกินจิ้มจุ่ม
ให้กำลังใจข้างบน
สบายเลย แต่นี่เราเล่นแค่ริมๆไง
เอออยากกินจิ้มจุ่ม พี่แมนอาบน้ำเปล่า
ปกติ อ่ะ
ใครให้อาบน้ำเลยวะ
มันสไลด์จริงเหรอ
พี่บุ๋มอย่าระวัง
เออ
บุ๋มนะ
จับไม่ได้ไม่ทันนะ
พี่บุ๋มเดินกลับมาเดินกลับมาเดินกลับมามันพัดจริงพัดจริง
ไปลอยไปนู่นเลยนะตามกลับไม่ได้นะ
มันพัดจริง
มีอะไรในนี้ปะเนี่ย
ไม่ได้ห่วงตัวเองเลยนะ
มีอะไรในกระเป๋า
มีอะไรไม่ดี ไม่ได้ห่วงว่าแบบไปนู่นแล้วก็คือไม่มีใครแบบไปเอากลับ
นี่สว
มีอะไรในกระเป๋า
ย คือสองคนนี้เป็นพี่น้องกันอะ ผมสีเดียวกัน
ผมสีใช่ไหม
จริง
แล้วก็แบบธีมชุดกับธีมเต็นท์ก็คืออันเดียวกัน
ใช่ คนละโทคนละสี
คนละสีคนละ
เออ
คนละสีแต่คอนเซ็ปต์
สี
เป็นโทนเดียวกัน
เดียวกัน อืม
ตัดมาที่เราพี่แมน
อะไรก่อน
เฮ้ยก็นั่นเขาก็เป็นคู่ไง
เออได้
อ๋อรถเราก็สี
ใช
เออ
อาสีมังคุดกับ่คุณทับทิมนะอ่ะ
ใช่
เออได้
ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่า
ได้
ก็ไม่ได้หรอ
อันนี้เป็นวิดีโอ
แคปได้
เดี๋ยวไปแคปได้ ไม่เคยถ่ายภาพนิ่งใน GoPro เลย
ไม่เป็น
เขาเป็นวิดีโอ
เอาเพื่อเอาไปแคปไงเลยนี่ไง
อ๋อ
เราเสียงดังเปล่า
ดัง
เอาจริง
ตอนนี้ ทุ่มครึ่งนะคะ ก็ยังอยู่กับความค่อนข้างร้อน 30 องศา ก็วันนี้เรานอนริมน้ำเลย เลือกนอนริมน้ำ แต่ว่าพื้นมันจะเป็นหินหน่อยนะ ดูแล้วน่าจะเหมาะกับคนที่มีที่นอนแบบฟูกหนาๆขึ้นมาหน่อยนะคะ วันนี้ผมก็ที่นอนบางมาด้วย ไม่รู้จะเจ็บหรือเปล่า <laughs> ลุ้นๆกัน สวัสดี ทักทายหน่อย
ไข่นี่ใส่ไปเลยไหมอ่ะหรือว่า
เป็นไข่
เป็นแบบใช่เทบนใช่
อ๋อลวกมาแล้วเนาะ
ทำอะไรคะ
ยำกุนเชียง
นี่น้องแนนเป็น มือครัว
มือใช่เหรอ
แนนบอกไม่มาแล้ว
มือครัว
แค่คุกเองนะ
นะรอบหน้า
แพรก็คือจะทาแป้งอยู่แม่เอาแมนนี่แมนต้มนี่อยู่
เออ
หนุ่มก็นั่งอยู่เหมือนกันนั่งอยู่
แต่ไม่รู้กินได้หรือเปล่า
นั่งอยู่ธรรมดา โอ้ย ยังไม่ได้รีวิวร้านให้เพื่อนๆดูเลยอ่ะไว้ก่อนเนาะพรุ่งนี้แต่ว่าดูแล้วแบบ
พรุ่งนี้
มันมีหลายหลายเลเวลเหมือนกันนะ
แต่ไม่เยอะหนู
หรอข้างบนมันมีปะหรือว่ามันแค่ชั้นที่เราเดินไปเข้าห้องน้ำ
แค่ไปห้องน้ำแค่นั้นเลยแค่จบแค่นั้นเลย
เดี๋ยวพี่ลองขึ้นเดิน
เพราะว่าถ้าจะขึ้นไปอีกอ่ะจะต้องไปทางนี้ ไปทางลานรถ
มื้อเย็นเราเป็น อาหารจากร้าน ลืมนะ
ปออุบล
ปออุบลนะคะที่เราไปทานมาเมื่อกลางวัน
ขอบคุณนะคะ
ใช่น่ารักมาก อร่อยด้วยนะลูกค้าเขาเยอะด้วย วันนี้เราก็เหมือนตั้งเหมือนแบบมาเอารถมาปิดเลยเนาะ
เดี๋ยวกลางคืนเธอจะถอยสูงให้มันชนให้ดูไม่ให้มีช่อง มีช่องไม่ได้
<laughs> ตรงนั้นนะไม่ใช่ช่องเลยนะ
หมายถึงแค่ตรงที่พี่แพรนอนเนาะ
แพรจะสู้แพรจะนอนแบบนอนคอดนะคะกลัวยุงจะหามไปเลยตื่นเช้ามาแพรก็คือไม่อยู่แล้ว <laughs> ยุงหามไป กับข้าวเยอะเลย คิดว่าอิ่มเปล่า อุ้ยแม่มีมาเกาหลีแสดงว่าไม่อิ่มเปล่าวะ
มีมาม่า วันนี้ไม่มีมาม่ามาเลย
แพรอิ่มเปล่า
จ้ะ
อิ่มเปล่า
อิ่มจ้ายังไม่ได้กินเลย
ได้อันนี้ได้ชอบชอบนี่คือสิ่งที่พี่คาดหวัง ไม่ดูแล้วอิ่มไหม
อ๋ออิ่ม
เอ อ เยอะอยู่นะ
แน่นแน่นจุกจุก
มีรังน้ำแข็งอยู่ตรงฝั่งนี้
แอบดูคุณทับทิม ไม่ใช่นะคุณแตงกวา คุณทับทิมเป็นรถ คุณแตงกวา มีน้องอยู่ก็ไม่เหงาดีเนาะ
มาอีกชิ้นหนึ่งน่าจะไม่มีคนแล้ว มาเอายาว
หนึ่งสองสาม
จ้า
เย้เชียร์
ปาร์ตี้ไส้กรอก
ก่อนเลยไว้ก่อนเลยไปก่อน
อืม
แพ้อยู่เหรอลูก
โอ้ยอร่อย อร่อยมาก
อืม
ค่ะ
ทำไมมันได้ซอสเฉยๆเหมือนคนเขาเลยวะ
อร่อยไหมคะ
ไส้กรอกดีอ่ะ
มาก
มันเป็นเนื้อมันไม่ได้เป็นแบบ
เนื้อร่วน ข้าวไม่เยอะข้าวไม่เยอะใช่ไหม
เออ มันมีความแบบ
มันน้อยอ่ะ
เออมันน้อย
มันไม่เลี่ยนอ่ะ
เออมันเลยไม่เลี่ยน
มันนัว
เป็นแบบขิงอะดี แทนอะขับมาคือแบบ เนี่ยเดี๋ยว
เขาไม่พูดแบบนี้หรอ
เลี้ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวเลี้ยวตรงเนี้ยก็จะเจออันเนี้ยเนี่ยพี่บุ๋มเนี่ยเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีปั๊มเนี่ยเลี้ยวทางซ้ายเนี่ยบิ๊กซีพี่ยังไม่เห็นเลยบอกนี่พี่บุ๋มบิ๊กซีอยู่หน้าไว้เลยอ้าว
อร่อย
คือแบบรู้ทางบ่อยแบบรู้ทางสุดๆอ่ะ
มาบ่อย อ๋อ เพราะเขาอยู่พระรามสอง
ไม่เหรอ
โอ้มาแถวนี้บ่อย
มันรู้หมดว่ามีจุดให้ซื้อตรงไหน
รู้ว่าเนี่ยรู้ว่าปั๊มเนี้ยขนม
อ๋อเหรอ
เออ
เยอะรู้ว่าปั๊มแบบพี่แบบอ๋อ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 ได้ได้ดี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 
ได้มาบ่อยอ่ะ
ดีอ่ะ
ดีไหม
เด็ดมาก สั่งบ้างดีกว่า ก็
หิวแหละหิวแหละ
หิวด้วยแหละ
หิว
รถติด
โอ้แล้วรถโคตรติดเลย
แพรก็คิดว่าทุกคนอ่ะน่าจะกางเต็นท์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พูดตอนเปิดคลิปได้ตอนที่อยู่บิ๊กลีฟอะ ว่าสาวๆจะกางเต็นท์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปสมทบกับเขา
แพแดน พอมาถึง
เซอร์ไพรส์
<laughs> มีพี่แม็กอยู่คนเดียว
ขยับรถด้วย
พี่มันก็บอก คนนัดกูไปไหนหมดวะ
แตงกวาจ้องอะไรไม่รู้เลยดิเห็นปะ หนู แตงกวา แตงกวา เดี๋ยวไปดูก่อนแตงกวาจ้องอะไร คือตรงที่หมุนกลางกันเนี่ยมันก็เหมือนจะแบบสุดลานแหละ แล้วเขาก็จะมีทางขึ้นไปเดี๋ยวพรุ่งนี้พาเดินสำรวจดูแล้วกันว่าเป็นยังไง ข้างๆเหมือนจะเป็นแคมป์ number 3 ค่ะผมก็ยังไม่เคยมาเนาะ ไม่รู้ว่าแมลงมันลดลงหรือว่าเพราะว่าไอ้ที่ไล่แมลงอย่างนี้ ที่เพิ่งทำรีวิวไปนะคะ นี่ เห็นปะ ของเฟกเทลอะนะคะตัวนี้ผมว่าโอเคเลยนะ อย่างน้อยมันก็ทำให้ลดลงอะถ้าแบบไม่ได้ 100% อะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีเทล เดี๋ยวเราบอกกันพรุ่งนี้ละกันก่อนช่วงปิดคลิปเหมือนเดิมนะคะว่าแบบอะไรยังไงบ้างแต่ที่เรารู้ว่าค่ากลางอ่ะ200 บาท ค่ากลาง200แอร์ใช้ได้นะแล้วก็สัตว์เลี้ยงเข้าได้นะคะคืนนี้เดี๋ยวนั่งกินอีกแป๊บนึงก็น่าจะเข้านอนแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้พาดูห้องน้ำด้วยนะคะ ประมาณนี้แหละ ดีจัง อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้8โมงกว่าๆแล้วเพื่อนๆผมตื่นมาก่อน7โมงอีกแล้วก็ ไปเดินถ่ายรีวิวร้านให้เพื่อนๆนะคะ ตอนเมื่อเช้าอ่ะประมาณ27องศานะ ตื่นมาแบบอากาศดีมาก เมื่อคืนก็คือนอนแบบนอนหลับสบาย แต่ผมแอบตื่น มาดูบอลตอนตี 3อะนะคะ ก็จบประมาณตี 5แต่ตอนนี้8:15ก็คือ32องศา แดดอะเขาจะขึ้น ทางด้านเฉียงอะค่ะ แบบไม่ได้ตรงแบบเนี้ย ไม่ได้ตรง ก็คือเฉียงๆขึ้นมา ทางด้านซ้ายของลาน แล้วก็ตกในทิศตรงข้ามกันนะคะ ตกไปทางลานข้างๆ แต่โดยรวมที่เนี่ย ร่ม แบบร่มเลยอะค่ะ เขามีต้นไม้ปกคลุมเนี่ย ถ้าเนี่ยผมขึ้นภาพโดรนให้เพื่อนๆดู ก็คือต้นไม้ปกคลุมแบบทั้งลาน ดีนะมาได้ทุกหน้าเลย ช่วงเช้าเนี่ยน้ำเขาน่าจะไม่น้ำไม่ได้ปิดก๊อกแล้วปิดก๊อก เดี๋ยวไม่รู้ที่นี่เขาเหมือนนครนายกหรือเปล่าที่แบบปล่อยน้ำเฉพาะวันอะไรเงี้ยค่ะ ไม่แน่ใจไม่รู้ แล้วก็มีอะไรอีก เดี๋ยวแป๊บนึง มูฟจากหน้าเต็นท์นะคะ มาให้เพื่อนๆเห็นวิวที่เป็นในส่วนของแบบ ลานหญ้ากันบ้าง หญ้าเขาเป็นหญ้าฟูๆนะคะ หญ้าใหญ่ๆ บริเวณตรงนี้ เนาะ แล้วก็ยาวไป ก็คือมันจะเป็น ลานหิน แล้วก็เส้นทางรถวิ่งเข้ามาได้ เรามาลงของได้นะคะ แล้วก็ เป็นลานหญ้า แล้วก็มีลานหญ้าขึ้นไปอีก step หนึ่ง 2 step ประมาณนี้ ก็ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นมองไม่เห็น ที่นี่ค่ากางเต็นท์จะอยู่ที่คนละ200บาทนะคะ เพื่อนๆ เด็กอายุต่ำกว่า10ขวบอ่ะก็คือฟรี แล้วก็ผู้ใหญ่สูงอายุค่ะ เกิน60ปีขึ้นไปก็คือฟรีนะคะ สัตว์เลี้ยงพาเข้ามาได้ ดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วก็เขาขอคิดค่าใช้จ่าย50บาทนะคะ ในการพาสัตว์เลี้ยงเข้ามานะคะ ตัวละ50บาท แล้วก็มีในส่วนของแอร์เคลื่อนที่เอาเข้ามาได้นะคะ แอร์เคลื่อนที่นี่ก็ไม่เกิน 9,000 BTU 150 บาทที่นี่มีไฟฟ้าให้ใช้นะคะเพื่อนๆ ปลั๊กต่อไฟอ่ะเขาจะอยู่ ตรงลาน ที่เป็นลานหญ้าค่ะ เนี่ยมันจะอยู่ตรงขอบลานหญ้า ประมาณนี้ จริงๆอ่ะถ้ากางริมน้ำมาผมแนะนำให้เตรียมสายไฟยาวๆมาหน่อยนะ คือถ้าจะให้มันถึงเต็นท์เลยอ่ะก็สักแบบ อันเนี้ยน่าจะของแพรหรือของแม่เนี่ยประมาณ20 เมตร 20-30 เมตรนะคะ ประมาณนี้เช็คอินได้ตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะคะ แล้วก็เช็คเอาท์ตอนบ่ายโมง ตอนนี้กี่โมงแล้ว8:30ยังได้อยู่ พวกหมูกระทะสั่งได้ เดี๋ยวผมแอบถามให้ละกันว่าหมูกระทะกี่บาท ร้านค้า เขาบอกมีบริการร้านอาหารร้านค้าหมูกระทะ เดี๋ยวขอถามทางร้านก่อน เพราะว่าตอนนี้ไม่เห็นเลย น่าจะแบบสั่งเข้ามาอย่างนี้มั้งคะ มีเต็นท์ให้เช่าด้วย ก็เดี๋ยวขึ้น detail ให้ละกันว่าเต็นท์ให้เช่าเท่าไหร่ สัญญาณโทรศัพท์ บุ๋มใช้ AIS 4G ต่ำๆนะ 4G ต้นๆเลย บางทีก็ H บวก ไม่ค่อยขึ้น 5G เท่าไหร่ แต่ถ้าขึ้นไปข้างบนอาจจะมีขึ้น 5G บ้าง Wi-Fi ไม่มีนะคะที่นี่ ห้องน้ำเลยละกัน ห้องน้ำนะคะ เขาจะมีจุดเดียว คือเพื่อนๆขับรถลงมาตรงทางเข้าก็จะเห็นเลยห้องน้ำเขาจะอยู่ขวามือ จะอยู่บริเวณเนินชั้น3เลยค่ะ ตรงที่บุ๋มกลางเนี่ย จัดว่าเดินไปก็ค่อนข้างไกลนะ แล้วมันด้วยความมันเป็นเนินขึ้นไปด้วยค่ะ แต่เขาจะมีหินนะ มีหินให้เดิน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 ขึ้นไปก็ ตรงนี้ไกลอยู่ แต่ว่าถ้ากลางต้นๆมันก็แค่เดินขึ้นไปนะคะ ห้องน้ำเขาจะมีเป็นแบบแยกชายหญิงเลยนะคะ ก็จะเป็น ผู้ชายก่อน จะเป็นห้องอาบน้ำเป็นแบบฝักบัวนะคะ 3 ห้อง แล้วก็ห้องส้วมเป็นแบบชักโครกนะคะ อีก2ห้อง แล้วก็มีโถปัสสาวะชายอยู่ภายในห้องน้ำนะ อีก2โถ มีอ่างล้างหน้าล้างมืออยู่ข้างหน้า4อ่าง ถัดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำหญิง ห้องน้ำหญิงเนี่ยมีห้องอาบน้ำ3ห้อง เป็นแบบฝักบัวนะคะ แล้วก็ห้องน้ำที่เป็นห้องสุขาอีก3ห้องเป็นแบบชักโครก ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะเพื่อนๆส่วนตัวมองว่าไอ้จุดแขวนผ้ามันมีแค่ราวเดียวสำหรับผู้หญิงแบบน้อยไปนิดนึงนะคะ น่าจะมีมากกว่านี้นิดหน่อย แล้วก็ ห้องน้ำสะอาดดีนะคะ เป็นห้องน้ำแบบโอเคอะห้องน้ำสะอาดใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็บริเวณหน้าห้องน้ำหญิงก็จะมี อ่างล้างหน้าพร้อมกระจกนะคะ อยู่4อ่าง บริเวณหน้าห้องน้ำหญิง ตรงหญ้าก็จะมีจุดล้างจานนะคะ มีทั้งหมด3ซิงค์นะคะ จริงๆอ่ะหน้ากลางเหมือนกันนะ ตรงเนี้ย แต่แบบอยากได้ฟีลริมน้ำไง คิดว่า car camp เขาให้เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวผมขึ้น detail ให้ละกัน เพราะว่าเนี่ยแมนเขาเอา car camp มาจอดตรงนี้ได้ ก็ชิลดี ดูแล้วร่มทั้งวันแหละ มีจุดแบบว่าโดนแดดบ้างช่วงที่แบบมันโดนช่วงที่ต้นไม้มันแหว่งพอดีอะเนาะ เดี๋ยวจะไปนั่งกับสาวๆเขาละ นั่งคุยกันตามประสา แล้วเดี๋ยวเราน่าจะกลับสัก 9 โมง 10 โมงอะค่ะ ก็น่าจะออกกันแล้วแหละ ไม่ เพราะว่าเราเพชรบุรีแล้วเดี๋ยวเราขับกลับกรุงเทพก็น่าจะ หลายชั่วโมงอยู่ กลัวง่วงด้วยล่ะตอนบ่ายขับกลับคนเดียวนะคะ
หน่วย
อ้าวถ่ายแล้วเดินหนีกันหมดเลย
มาแล้วมาแล้ว
ปรากฏถ่ายแล้วทุกคนเดิน
ช็อต feel มาก อันนี้ของแรมแรมได้ไหม
ข้าวเช้า
อร่อย
อร่อยแป้งมันนิ่มมาก
ไส้ถั่วไข่เค็ม
ใช่
ไดฟุกุ
ไข่เต็มใบ
แบบ
ย้ำเน้นๆว่าไข่เต็มใบ
กัดมายังไม่ถึง 20% ของฟันอะเจอไข่แล้วอะ
จริงเหรอ
เออจริง
อาจจะเลอะหน่อยนะ
ร่วงใช่ไหม
แพง
เดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะย้ายคอมก่อน
กิน กินทีนึงเหมือนเล่นไอ้นั่นอยู่อะกินวิบากกับเป่าแป้งกับ
อ๋อ ใช่นะคล้ายอยู่นะ
อาจจะสู้ของแนนไม่ได้นะเนี่ย
เมื่อคืนเราเอาอะไรมานะเรียนปะก็ได้เมื่อหมดนะเมื่อคืนอะ
ไม่รู้ตัวแล้วหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ตื่นมาแบบทุกคนไม่อยู่จริงๆอ่ะแบบเหมือนเห็นใครกำลังเก็บของอยู่อะเห็นแนนกำลังเก็บอยู่แล้วคือของเนี่ยหายไปหมดแล้วนะ
แล้วน่าจะไปจัดอะไรข้างใน
ขาช้ารู้ไม่ได้
เป็นไง
ดี
เออไข่เต็มใบ
ทิชชู่ไหมทิชชู่งานช่วยผมหน่อย
นี่คือแป้งกับกระจายเต็มโต๊ะต้องค่อยๆกินเดี๋ยว
เมื่อคืนไม่ใช่ทุเรียนค่ะขนุน
ไอ้นี่หมดแล้ว
เอาขนุน
คือขนุนไหมหรอทุเรียนเหรอ
ขนุน
เห็นไหม
ขนุนพี่แม่
ขนุนขนุน
ขนุนค่ะ
พี่แม่
เอาเหรอ
แม่มันคล้ายถ้าเราจะซื้อขนุนไปไม่มีใครรู้หรอก
ขนุนขนุน
ถูกกว่าเยอะเลย
มันชิ้นมันใหญ่ไง
จะอร่อยอยู่นะ
อร่อย
โรยแป้งมาหนักหน่วงมาก
อร่อย
เก็บไวกันจังเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ธรรมดา เก็บเรียบร้อยด้วยอ่ะ
ชินไง
นี่มันลงสนามเดี่ยวครั้งแรกของเลยเลยนะ
เออเอาสิ
แล้วก็เลยเพิ่งรู้ตัวว่าก็ทำได้นี่หว่าแค่ปกติมีฟุกอยู่ในขี้เกียจ
พี่อาจจะติดเจ็บมือเวลาต้องแกะต้องอะไรอย่างเงี้ยแบบไปเคยไปครั้งแรกแล้วมือพอง ขวดมันสีเหลืองใช่ไหมก็กำลังเก็บกันแล้วนะคะด้านหลัง เรียบจะเรียบเตียนละตรงนี้ขยงขยะเราเก็บให้เรียบร้อย เนาะ ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปทำภารกิจตัวเองแล้วค่ะตรงนี้พูดทำไมดูเศร้าไหม ก็เดี๋ยวน้องแนนกับแพรก็คือเดี๋ยวจะไปกัน แนนเดี๋ยวจะไปหาฟุกเนาะ
ไปหาฟุกตอนแรกอะฟุกต้องมารับที่นี่
แล้วยังไงต่อ
แนนต้องไปรับแทน
<laughs> ก็เดี๋ยวแพรจะไปหาพี่ตั๊กเดียไปด้วยไหมแพร
ไป
ไปบ้านกลางที่เขามีผีเสื้อนะคะ ไม่ไปเนาะไม่ได้ดูถ้าอยากดูไปดูที่แพรวิยานะคะ <laughs> ไม่ไปเพราะว่าไม่ชอบพระรามสองคือแบบอยากถึงบ้านเร็วๆ
อาจจะเสีย อย่าบูบี้บ้านแนนนะ
<laughs> อุ๊ย ไปบ้านแนนไปได้ <laughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยวแมนก็จะกลับเนาะกลับบ้านค่ะกลับบ้านนี่กำลังเก็บตัวออนนิ่งอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ ภารกิจ
สบายๆค่ะที่นี่
เนาะ
ล่มทั้งวันเนาะมันล่มอ่ะ
ล่ม
ตอนเช้าก็ได้แสงสวยๆที่แบบทอตัวแม่น้ำมานะคะแต่วันนี้น้ำที่ถ่ายให้ตอนเช้ามันอาจจะดูแห้งๆหน่อยเพราะว่าเขายังไม่ได้ปล่อยน้ำมา แล้วก็ นี่ประมาณนี้เลยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยไงก็ลองมากันค่ะใจใสไร่ริมน้ำนะคะเพื่อนๆก็ทริป สี่สาว
เย้
พาตะลุย
บอกมือ bye bye แนนหน่อยเลยเย้
<laughs> ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แนวนี้นะยังไงผมก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยแล้วกันค่ะแล้วก็พวกเราก็จะหาเวลาที่ว่างตรงกันมาด้วยกันอีกนะคะ ประมาณนี้ถ้าอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะหรือว่า <laughs> ข้างหลังบอกมือกันใหญ่เลย
ยังมองอยู่
ยังไงผมฝากช่องของพวกเราด้วยแล้วกันนะคะ ItsmeMaan แพรวีย่าพาเที่ยวนะคะ CABINSTAY แล้วก็
เย้
ขอบเต็นท์นะคะ ฝากติดตามพวกเราทุกๆช่องทางเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็พวกเราจะทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆรับชมกัน
อีกแล้ว
บ่อยๆนะคะ <laughs> ลงเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันน่าจะเป็นน้องแนนลงเร็ว
เต็ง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 
แนนลงคนสุดท้าย
<laughs> จองแล้วจองแล้ว
ขอจองคนสุดท้าย
ค่ะ ประมาณนี้แหละเพื่อนๆบ๊ายบายเนาะบ๊ายบายแม่บ๊ายบายป้านาไม่เห็น
บ๊ายบาย
แนนอยู่ไหนนู่น
<laughs>
แนนอยู่ไหน
เขาข้าวหลามด้วยนะเขาชอบกินข้าวหลาม
พี่จองบอกว่าผมเคยดูช่อง
นี่มีดูอันนึงอ่ะเรา
พี่จองเอาข้าวหลามไปเนี่ยชอบเลยแต่งงานเลย
แต่เขาชอบกิน ก็มีอยู่คลิปนึงเหมือนเขาไปปีนไปน้ำตกอะไรอยู่ดีก็มีถือข้าวหลามขึ้นมากินก็เลยคุยกับพี่เดว่า แล้วทำไมอยู่ดีมีข้าวหลามวะก็